ฝั่งธนเนี่ยในเชิงของผังเมืองเนี่ยเรียกว่า regentrification คือพื้นที่เดิมที่มีคนรุ่นเก่าอยู่ แต่คนรุ่นเก่าลดลง ล้มหายตายจากไป จะมีคนรุ่นใหม่ที่มีวิถีใหม่เข้ามาปะปนอยู่ด้วย กลายเป็นวิถีของชุมชนรูปแบบใหม่เข้ามา ประเด็นท้าทายของฝั่งธนก็คือว่าบริเวณที่เป็นย่านของเมืองเก่าถนนอิสรภาพถนนสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยณวันนี้คนรุ่นเก่าล้มหายตายจากไปจาก
อา อืม อืม
บ้านเดี่ยวแบบเดิม บ้านเดี่ยวนี้ไม่ใช่บ้านในโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะ บ้านเดี่ยวที่สร้างในซอยต่างๆเนี่ยทั่วไปเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเกิด
อา
demand ในการที่จะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่
เข้าเข้าไปเช่าอืม
ในพื้นที่นั้น
ๆ
มีความต้องการในการที่จะเปลี่ยนเป็นย่านของคนรุ่นใหม่มากขึ้น เพราะฉะนั้นฝั่งธนจะเป็นต้นทางในการที่จะประสานของคนที่มีวิถีแตกต่างกันเนี่ยเข้าด้วยกัน แผนพัฒนากรุงเทพมหานครฉบับเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยได้กำหนดแถวย่านของเขตคลองสาน
ครับ
ให้เป็นพื้นที่แบบนี้ เพราะมันมีบ้านเดี่ยวอยู่เยอะ
อืม
แล้วคนรุ่นเก่าก็เริ่มล้มหายตายจากไป แต่ว่าเนื่องจากมันอยู่ใกล้ท่าเรือ
อืม อยู่ใกล้คมนาคม
ที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ เขาวางแผนไว้ว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีเรื่องของอาชีพอิสระ
อืม ครับ
อย่างเช่นเป็นดีไซเนอร์ เป็นคนที่ไม่ต้องทำงานเข้าออฟฟิศอะแล้วยิ่งเจอกระแสโควิดเนอะ work from home และอื่นๆเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสในการพัฒนาที่จะ blend เอาคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เข้าด้วยกันมีการปรับพื้นที่ต่างๆ
อืมสองรุ่นมารวมกัน
แน่นอนคุณนึกถึงวิถีของคนรุ่นเก่าเนอะตื่นเช้าอยู่ในบ้านเป็นหลักจะออกมาเฉพาะเวลามีธุระปะปังเท่านั้นใช้รถยนต์ส่วนตัวไม่ดึกนักก็นอนแล้วคนรุ่นใหม่ทำงานออกแบบ
อา หลักอืม ครับอืมๆนอน
ทำงานร่วมกับเมืองนอกอาจจะต้องใช้เวลาร่วมกับเมืองนอก
ใช้เวลาให้คนอื่น
นั่งทำงานในสวนสาธารณะนั่งทำงานในร้านเราจึงเห็นว่ารูปแบบเนี้ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
อืม ร้านกาแฟ
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆอีกมากมายที่ฝั่งธนบุรีเนี่ยมันมีโอกาสในการที่จะกลายเป็นวิถีของชุมชนรูปแบบใหม่เข้ามา